วิ6พลัดถิ่นครับผมตอนนี้ผมก็มาร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะกลับบ้านช่วงปีใหม่ครับ ช่วงเดือนธันวาครับไปเดือนธันวาครับ มื้อนี้ก็มาหาขวยหนูครับผมเพื่อที่จะดักหนูกัน อันนี้ผมมีบ่วงมา20อันครับ นี่ครับเห็นหูแล้วครับ เป็นขวยมีหู รู้สึกว่าสีอยู่อยู่ครับเปลี่ยนอยู่ ต่อมาสาไปหน่อยครับเพราะว่า คนดักหลายครับปีนี้ นี่ผมมาสิปีใหม่ละมามันหลาจังหน่อย ดักไปแล้วครับ3อันมองแรก นี่ครับ เห็นอยู่เนาะ หลังแรกครับตัวนี้ เป็นทางอ้อมมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวหลังที่2ครับ ใส่ไป กลางกูแท้เลยครับคันกูแท้เลย หลังนี้ นี่ครับ หลังที่2หลังที่3ฝั่งทางนี้ครับ หลังที่3นี่ครับ หลังที่3ครับ อันนี้ทางมันครับยาวมา นี่ครับหลังที่3วันนี้ก็ใส่น้ำสาแล้วครับวันนี้ น้ำกูแท้บ่มีหรอกครับ หาน้ำสา ขอคล้องหนึ่งครับ ลงไปนี่ นะครับ ทางผักปอดครับผ่านผักปอดจังหน่อย หนูเดี๋ยวจะตัวหน่อยแหละครับลงสา มีอีกสาครับผม หน่วยที่2กับสาหน่วยที่2นี่อีกหลังครับ คล้องผักบุ้งครับนี่ คล้องยาวของมันขอไผ่ทางนี้นะครับ ใส่ไตกอไผ่นั่นอีกหลังหนึ่ง ทางผีมีอีกกับข้างหลังนี่มีอีก นี่ครับทางข้างๆทางด้านข้างป่าเนี่ยครับตัวสิใส่หญ้าจังหน่อย ตัวสิลองใส่ ออกมาทางผีครับ ทางเปลี่ยนอยู่ครับแต่ว่าสิเลียนบ่เลียน มันเปลี่ยนปวด อีกหลังครับผม เล่นมันนอกๆอยู่นะครับ หาคล้องหาหม่องใส่ยากครับ คล้องหน่อยอีหลี อีกหลังใส่มุมนั่นแหละครับ สองหลังรอบนอกอีกสองหลัง ถึงสารวันที่3แล้วครับ สภาพสาครับ มีคลองริมขอบ พอฟังสิก็มีคลองอยู่ครับ ตัวเป็นคลองเก่าๆครับบ่แม่นคลองใหม่ บ่แม่นคลองใหม่ปานใด นี่ครับนี่ก็ใส่ได้อยู่หม่องหนึงอยู่ สิเอานี่หลังหนึง ก็ ย่างเบิ่งหม่องกันครับเบิ่งหม่องกัน ออกมานี่ครับ เรียนน้ำ ข้างคู่สาครับ มานี่มานี่มานี่ นี่ ได้อยู่ครับได้อยู่ คล้องไม้ดีอยู่ครับ เขาบ่ถือว่าไม้ก็มีแลนอยู่ ของแปลนดีอยู่ นะครับ มาด้านข้าง มาด้านข้างนี้ โอเคครับใส่ก่อน เดี๋ยวมายามกันครับว่ามือแรงกับมืออื่นเศร้าคนละเด้อบาทนี้ อีกมองครับ อีกมองนึงอีกมองนึง ปกไว้ปกไว้ เศร้าแล้วเด้อครับผม หายามป่วงเด้อบัดนี้ เศร้า6 โมงเช้าครับ ตื่นสวยจังหน่อยเลย นี่แลนมาเนาะ บ่แลนครับบ่แลน โอ้คือบ่แลน โอ้ สนอยู่ครับ ตัวบ่อยู่ นี่บ่อง ใส่แต่มุมนี่ มุมนี่ มับ โอ้โห เอ้ย สนอยู่ครับ สนอยู่แต่ว่าอยู่ นี่ครับห้อย สวนบ่วงงอออกมาอยู่ แต่ว่าไม่อยู่ นี่ครับเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวมืออื่นมาเยอะยามอีกครับมืออื่น ต่อกันอีกสาครับสานี่ใส่หกหลังครับ เพิ่งกันครับ มีติดมีส้นบนนอนเนาะ หมดส้นเลยครับ หมดส้นเลย ของใส่บ่ค่อยมีกันเลย เพราะว่ามีหนูอยู่ สองหลัง บ่ต่ำตัวนี้ บ่ต่ำบ่ต่ำ หลังที่สาม ต่ำอยู่ตัวคือบ่อยู่เนาะ หลวดบ่ดีวะ โอ้ย ต่ำอยู่ครับ ต่ำหลังหนึ่งอยู่ ใส่ก่อนใส่ก่อน ต่อมาอีกสาครับ นี่ใส่หกอันครับอยู่นี่ เขาใส่ถิ่มมาเลยแหละแต่มาถือเขาไปยัง เอามายามมาสู้มือ มาถือครับมาถือ แต่ว่ามีห้อยต่ำอยู่ รอยต่ำ โอ้ยสนบ่นอนเนาะ บ่สนครับ หนูหน่อย ครับใส่มุมนี่หลัง เหลืออีกสามหลังอยู่นี่ เฮ้ย สีมุนๆครับสีมุนๆโอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ครับนี่ โอ้หนูลูกแก่ครับตายแล้ว ตายแล้วครับ พันหยาตายแล้ว โอ้ หนูลูกแก่หนูลูกแก่นี่ครับ ผมก็ตายครับผม ตัวหนึ่งครับเอาละ มือที่สองนะครับยำบวงน้ำมือเศร้าแล้วครับ หมดซ้นครับหลังนี้ สงสัยสิได้กูเลยเหรอครับม่อมันไปเลย อุ้ย ถือแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมองนี้ใช้3หลังครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ยมัน หนึ่งตัว ตัวเมนอยู่ครับ ตัวเมนอยู่ตัวเมนอยู่ โอ้ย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  เมนอยู่ตัวเมนอยู่ เดี๋ยว มองแรกครับได้ ที่ตัวหนึ่งอยู่ ถือช่วงเอวครับผม ถือช่วงเอวนี่ ใครเนี่ยมันกัดเสียกขาด ตัวเมนอยู่ครับหนูเมีย ตัวนี้ ถ้ามันก็สิย่างครับเดี๋ยวต้องไปคั่วมันก่อน ถ้าบ่มันก็คือสิได้ออม หนูมันย่างแซ่บ โอเคครับวิ6พลัดถิ่น